อ้าวอัดแล้วมามามาแล้วมาแล้ว อ่ะเร็ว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  เร็วมองกล้องมองกล้อง มา จิ้ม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 นี่ อันแน่ เอาจุ๊บจุ๊บอืมอืม เล่นเล่นเล่นโอ้โหเล่นโทรศัพท์นะไหนยิ้มมาโทรศัพท์ก่อนยิ้มยิ้มหล่อๆยิ้มหล่อๆทำไง เอ้ยไม่เขินไม่เขินไม่อมมือไม่อมมือไม่หล่อไม่อมมือไม่หล่อเอามาอ่ะเอานี่ โจ เอาเดี๋ยว นี่นี่นี่เอาหล่อๆเอาหล่อๆได้แต่ยิ้มหล่อๆหล่อๆสิคะ เออหล่อๆแม่ หล่อจังเลยลูกใครเนี่ยหล่อจัง หล่อปะหล่อปะหล่อไหมหล่อไหมลูกเขาหล่อไหม เอ้ยเฮ้ยเอ้ยเล่นผมแม่เอ้ยเอ้ย เอ้ยเล่นผมแม่ ทำไร ทำไร ทำไรครับทำไรครับ ไหนหอมแม่กันหอมแม่กัน เร็ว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 ฉาก love scene เร็ว เร็วเร็วฉาก love scene หน่อยเร็ว เขินไหนไหนฉาก love scene ดิ เร็วเร็วไหนอุ้ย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 น่ากลัวจังเลย น่ากลัวจังเลยไหนบอกฉาก love scene กันเร็วเร็วเร็วสิ น้องบูมครับฉาก love scene กับแม่กันเร็วเอาจุ๊บจุ๊บอ๋อ อ๋อสักยันมา นี่แน่นี่แน่ตียัน เออตียันตียันสักยันมาโอ้โหโชว์โอ้ยเขินกล้องโอ้ยเขินเขินจังเลยโอ้ยหลบหลบหลบโอ้ยเขิน ไหนรักแม่ป่ะบอกรักกันรักมาก มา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  ไปละแสบ